ข้าวหน่อยกับใส่มาติดตามการหาปลาของพม่าปัสซุนเนาะข้องของยันไงวังทัดหลวงเนาะพี่น้องนี่ตุ้งล่ะนี่ก็ล้วงอยู่ะไรเจ้าซึ่งวันนี้กับบนตกแต่เสอเท็่ไหนน้ำขึ้นหน้อยหนึ่งปลาก็มาหลายพี่น้องปัสซุนทอากระไ้โอกาสมาหาปูหาปลาสึกแห่ใส่มอง ก,กระดูกเนาะเสราภาพบรรยากาศวามตื่นเต้นที่เป็นแนวได้หันท่านผู้สมคนนีติดตามไปพร้อมกันกับบอนอยน้องกกนเนาะาานา่อเรื่องนั่นเครื่องเขาวานเพินวานเอ้าที่น้อ <c oughs> ลงมาเมย้ยะ <c oughs> เนาะพี่เนาะคนกับมารายมาลายจากลายจุดลายเหล่าเนาะพี่เนาะมีแพสไรร้ายกโมนี่นี่มีว่าผูโบได้ได้เบิร์ดเนาะคือว่ามานเป็นมานนอะมือนนี พี่น mm ้องเพิ yeah. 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 And, yeah. ่งกำลังแก่ขึ้นมาเนาะป่าสิมานสมใจเนาะเอาล่อลุ้นกันแน่แน่แน่ปรากฏปรากฏปรากฏพี่น้องปรากฏื่นได้ไปแล้วเนาะปลาตู้นั่นได้นนั้นนะเพื่นนั่นเพื่นนั่นกัดได้ไปแล้วพี่น้องปลาเข่งปลากรดปลากรดแน่เอาลุ้นอีกสองทันเนาะโอ้คือหวายได้พี่น้องปลามันไหลอ่า คืีว่าสูรนั่งมนแปกเดียวนาะก็ไมด้อกรไดสัวสโอ้โอ้ยโอมันเมียงแน่นอนมันบนได้เมียงมันมีอาวุธมันมีอาวุธบนนคีมีอาวุธรบนนคีอาวุธเนาะมันบนอีลอีลานยเข้มคนเกก็จะไปใส่โป่งกันเนาะ

หลุดน้ำเนาะหนึ่งองโอ,โอ,โอ้ทางนั้นก็ทางนั้นทางนั้นกันเอาลงกุ้พี่น้อเงเลยพี่ตะมวนดีบ่ได้ยู่ใกล้ได้พี่น้องดูนักขลวงเห่าดีเยู่ในตัวเมืองนี่ได้ขอ้อ man để mán, đục to bác nhảy, con trâu, này con bác nhảy, mán té của nó ai? ข่าสวยแล้วจังมาอ๋อกินข่าวสวยแล้วก็มาอันนี้เห็นตัวน้อยเนี่ยพูดฟังนะพูดพูดนี่ตัวใหญ่ให่แมงได้เอาฟางนั้พูดพูดนะเกิดมาภาคนั้นมีแต่โตยิใหญ่ๆบ่าวหน่อยก็สีจังหน่อยบ่าวหน่อยสิขาไปเบื้องนั่นเนาะเอาเบืองฝนโคดปปาก่อนเนาะเกอะไรเป็นโคดปปาก่อนพอได้วานพอได้วานฝนตกมาพอได้วานพอได้

ป้าก็ขืนไหลป่าน้อยก็นเบ่งขืนกำลังหาป่าเนาะป่านำข้นป้าขืนไหลสบไปดีจะได้เนี่ยนะใส่เฮ้ยโมบึงป็นหาป่าวะอย่าได้สบายดีอยู่บ่อนบุเห็นกันโดนเละ เป็นเพื่อนพร้อมงานเนาะพี่น้องจะมากับลูกไส้หลูกไส้นี่ซื้อเนี่ยได้ลูกไส้เนี่ยซื้อว่าจะใส่ฮะไอ้ยอายกล้องดีงกล้องเนียมันเมื่อนพอขึ้นไปมันเนาะพี่น้องเห็นกันโดนตุ่ยตี่ดีงามกันหักกันแท่งอีกคนหนึ่งเนาะ โอ้บ่ไรกินบ่มาันบ่มันเจ้านีโเลเจ้าแม่อดกิเลย

สองต๊ะประดุกประดุกประคอ ได้ปลาดุกใหญ่ฮนโอ้พี่น้องเลยคุนมีได้ปลาดุกใหญ่น้ำพี่น้องเอาเดียปลาดุกใหญ่ ก๋วยเี๋หมากีหมัดก๋ไม่จะได้ย่องคนมได้ั้เามหมัดโจงเมียนลงามดดินอ้าว่างนันวานลีนอ่าแล้วผาเมงนเกี่ยมสีวานกัน

ออกพี่ออกประมาณสี่โลโอ้ประมาณสี่โลว้าจะได้สร้างกันหรือสร้างแล้วสร้างหมดเลยเพราะท่านฮักเงียงที่ไหนโอ้เอ๋ฮักเงียงก็ตายได้บุล่ะ่รับปั่นที่มัดมันยังไงมัดแล้วบูมีคนจะสั่งนลวยตัวบ้ากใหญ่คือว่ามาันสุดๆ<ร>แหลมของอายขึ้นนะเขึ้นได้แต่เ้าเหนวหนี่ โอ้โอ้าคุณพอดีนี่ลิฟต์บ้ปลุนนี่บัมาเหนียเนาะของเจ้าว่ะัลงไปดิไม่ตัวบ้าเมันสโลอตัวนี้แง่โอ้ย เอาสนดังว่าดังกว่ากัยังปุยากปันนี่ยแม่แม่กัดมือกุ๊บมาแบบห้มันยู่เลยแบบปุยยู่มันมันยุ่เลยเนีๆ็นมาดให้มันยู่สิมาองอยูนี่นะเชิญมันไปแบบนี้นะ เห็นมัดแม่ปุยยูหรมัดเงือนนิ่งคนนี้เป็นี่แห้งดินแห้งแล่นได้หนิบังป้าแท้ได้ไงก่อนยกหอกองเบิ้งเงืนหนายเสื้อัวนี้ขาดเลยเสื้อบานมันจะไม่ขาดอ๋ขาดแค่เดียวเนาะจะได้เสื้อตัวนี้ขาดเลนขาดเสื้อปมัดเทอไปใซตต่อเนี่เอาคือลดบ่อยทีเมัเงือนเอาเมื่อนอะไรฮะเงืนคืออะไรเนี ทีไ่ได้ประดุกใหญ่เนาะสี่โลมันไม่ถึงมันบ่สี่โลสี่โลไป <c oughs> <c oughs> โอเคเอาขอบใจ